มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทย ออนไลน์นะครับผม พบกับคุณ user 223572นะครับ ผมหมากเป็นหมากขาวนะ โอ้คุณ user 223แต้ม1,698นะครับโอ้ก็เกือบ 1,700แล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาซ้ายมาแล้วครับ ที่ไม่ได้ไม่ได้นี่คือ จะมาเดิน คำๆเล่นๆเหมือนที่เคยอ๋อเม็ดซ้ายนะครับ ขึ้นเลยจ้า ทิ่มไปเลยจ้า อะไรเขาครับเนี่ย กินเปิดบ้านเหรอ เดินผิดอีกแล้ว จริงๆต้องขึ้น เวียหน้า นี่นะครับเวียตัวนี้นะครับมันจะดีมากเลยนะ ไป คู่ต่อสู้หนีมานี่เหรอ หนีข้าก็มานะครับ มานี่ มานี่ ปูมาเลยเหรอปูมา กินเลยจ้ามาขึ้นมาก็ดีนะครับ ถ้ามาขึ้นมาแบบนี้นี่ครับ ต้องกินไหมอะครับ ไม่กิน ถ้าไม่กินแบบนี้ นี่ไปก่อนครับ มันไม่ได้ครับมันง่ายไปครับโอ้ตายละพลาด กินเลยแล้วกันครับโอ้ยคิดเยอะไปนิดนึงนะ หงายอะครับ ให้เขาชะงักงานมั่งนะ โอ้เบี้ยตรงนี้เราฟรีอยู่นี่นะ แต่ไม่สนนะครับนาทีนี้ ไปครับ กลับมาจ้ะ ไปครับ แล้วเดินหลุดๆยังไงไม่รู้นะ เหมือนว่าจะเดินหลุดๆยังไงไม่รู้นะ กลับมาต่อม้าเขาไว้ก่อนนะครับ เขาก็ต้องจะกินอย่างเดียวนะ นะครับ ตามกินใหญ่เลยเหรอ ตามกินเราใหญ่เลยนะ มา กินให้ได้เลยใช่ไหม ผูกไว้ก่อนครับ ต่อเลยครับ มากินเยอะกินแยะอะไรจ้า กินครับ ไป ไปผูกบ้างไปผูกบ้าง <laughs> จะมาไล่เราอยู่ฝ่ายเดียวเหรอ ได้สิครับ มาผูกด้วยผูกบ้าง ผูกบ้างนะผูกบ้างเอาแก้บ้างแก้บ้าง แก้บ้างนะครับ มันต้องอย่างนั้นจะมาไล่เราอยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงครับ กินสิครับ เอาหนีโคนลุกคาดอ่ะ เอาไงอ่ะ แหม เหนื่อยนะครับ เกมนี้ ก็ยังลุกคาดเหมือนเดิมครับหนีไม่พ้นตาคาดนะครับ กินนะครับ เสียไม้ม้าเนี่ย ลุกเข้าไปครับ เกมเปลี่ยนเลยนะ อย่ามาแทงโคนนะ ลงมาครับเขาทำอะไรไม่ได้แล้วนาทีนี้ม้าเดินได้ไหม ม้าได้อยู่นะโอเคมา ไปครับ หงายไปครับ ผมจะทะลุหลังบ้านแล้วครับ ต้องเดินดีๆนิดนึงนะ อันนี้ ไม่ออกครับ ไม่ออกก็ไม่ออกครับ กินเลยจ้าเอาแลกแลกกันเลยละเอา ครับทำลายต้องทำลายเบี้ยตัวนี้ก่อนนะ ผมก็ยังกินอยู่ครับ ต่อมาซะจบ ต่อมาก็จบแล้วนะครับ กินม้าครับ เนี่ยครับกินโคนครับ กินตัวนี้ครับ เขาพลาดเพราะเขาโดนตาคาดนะ เขาหนีไม่ทันไม่ใช่หนีไม่ทันนะครับเขาหนีกลับไปตาคือเขาอยู่ตาคาด แล้วเขาก็หลบตาคาด แต่ไม่พ้นตาคาด งงไหม สรุปก็คือโดนคาดครับเกมก็เลยเปลี่ยนเลย นะครับ อย่าบอกว่า นิ่งแล้วออกนะครับแต้ม ระดับนี้นี่เขา แพ้ก็แพ้นะครับ หมากรุกนี่สอนให้รู้จัก การ ชนะการแพ้นะ <coughs> ท่าทางจะไม่ยอมเดินแล้วนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห แต้มระดับ 1,700 ไม่รู้นั่นเลยเนาะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสปิริตเลยอะ ถ้าเป็นผมแพ้นะ ผมก็กดยอมแพ้ครับ นี่แบบแพ้ไม่เป็นนะครับ ไม่ดีนะครับ มันต้องรู้จักมีน้ำใจนักกีฬานะ ก็ไม่ได้จะว่าเขานะครับ แต่หมายถึงว่า สำหรับน้องๆมือใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เราอย่าไปหวังผลเรื่องผลแพ้ชนะมากเกินไปนะ บางที เดี๋ยวเราหาคู่ต่อสู้อีกคนนึงนะครับ อันนี้เขายอม ครับผม เขายอมแล้วนะ ออกครับ จบนะครับ